สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องได้คุยกันกับอ้ายเคนครับจำได้บ่ครับงวดที่แล้วเพิ่นถูกหวยศูนย์เก้าครับผม เพิ่นถูกหวยศูนย์เก้าเป็นหยังคือถูก เพิ่นฝันว่าเมียเพิ่นคลอดลูกใส่รถครับผมงวดงวดที่แล้วถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปเนาะ เพิ่นฝันว่าเมียเพิ่นคลอดลูกใส่รถ เพิ่นก็เลยซื้อเอาทะเบียนรถเพิ่นก็ถูกศูนย์เก้าครับผม มางวดนี้ฝันต่องวดครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกแปดเบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับและบ่มีผู้ใดบอกได้ครับ ว่าเลขสิมาตัวใดทุกสิ่งทุกอย่างแนวทางล้วนๆครับแล้วก็โชคและดวงมันสิตามมาทีหลัง งวดนี้ อ้ายเราก็ ซื้อเลขคือเก่า เพิ่นบอกว่าลองเบิ่ง งวดที่แล้วก็ได้หลายเติบอยู่บ่าวหน่องเพิ่นว่าศูนย์เก้า ถึงมันสิอั้นแต่ก็ได้หลายเติบอยู่ เพราะว่า อ้ายคนเล่นหนักเพิ่นว่า อ้ายนี่คนเล่นหนักเล่นหลาย เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นบอกว่าบัดนี้บ่าวหน่องก็เลยว่าหลายส่ำใดล่ะพี่ บัดนี้เราก็เลยให้บ่าวหน่องเบิ่งปาด ตัวละเป็นพันเลยตัวนี้ว่าซั่น มันก็สิหลายเติบตัวว่าซั่นหมดหนี้ของน้อยบ่ว่าซั่น อ่ะก็บ่เป็นหยังครับ ทุนไผทุนมันเพิ่นว่า อ้ายทุนหลายอ้ายก็เลยเล่นหลายแต่งวดใดอ้ายทุนน้อยอ้ายก็เล่นน้อยเพิ่นว่าอ้ายเล่นตามกำลังแต่ละงวดเพิ่นว่าอ่ะจังได๋ก็ลองเบิ่ง ลองพิจารณาเอาเด้อเพิ่นว่า มางวดนี้ครับเพิ่นก็ฝัน เพิ่นมื้อนี้เพิ่นก็ฝันเกี่ยวกับตัวเจ้าของ แล้วก็เกี่ยวกับรถคันนี้อีกคือเก่า บ่าวน้องว่าฝันแนวใดเกี่ยวกับตัวเจ้าของกับกับรถ อ้ายฝันว่า อัน นอนตายในรถอ้ายเพิ่นว่า ฝันว่าเจ้าของน่ะนอนตายในรถบัดนี้เราบ่าวน้องได้ถามเพิ่นว่าฝันมื้อใด เพิ่นว่าฝันคืนวันอังคารเพิ่นว่า ฝันคืนวันอังคารที่ผ่านมาน่ะแต่ว่าอ้ายก็บ่ได้บอกให้เจ้าฟังอ้ายติดธุระอยู่ว่าซั่น เว้ามื้อนี้คงสิบ่เป็นหยังดอกเนาะซั่นโอ๊ยมันบ่เป็นหยังดอกพี่แล้วบ่าวน้องก็เลยถามว่าพี่ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วบ่ นะซื้อไว้เรียบร้อยแล้วเพิ่นว่าอ้ายก็ซื้อทะเบียนรถอ้ายแล้วก็ซื้ออายุอ้ายนี่ล่ะว่าซั่น บัดนี้ บ่าวน้องเลยถามความฝันเป็นจังไดแหน่ว่าซั่น เพิ่นก็ว่าฝันว่าเจ้าของน่ะนอนตายในรถ อืดเลยเด้ เน่าเลยเด้เน่าคารถเลยว่าซั่น แต่ว่าอ้ายก็แปลกตอนแรกอ้ายบ่ฮู้ได้ว่าเป็นเจ้าของ อ้ายเห็นคนมุ่ง มุ่งรถอ้ายนี่ล่ะเพิ่นว่า คนก็ประมาณ ประมาณ เจ็ดแปด คน มุ่งรถมาเบิ่ง เพิ่นว่าโอ้ยคนมานอนตายในรถจะมา สัมเพชเวทนาแท้น้อว่าซั่นเป็นอีหยังว่าซั่น บัดนี้ อ้ายก็ย่างไปเบิ่ง น้ำหนองน้ำเหลืองน่ะมันมันหยดลงในผืนนะติ้งติ้งติ๊งติ้งติ้ง อ้ายห้วย คือสิตายมาหลายมื้อแล้วเนาะว่าซั่น ตอนแรกบ่ทันฮู้ดอกว่าซั่นแต่ว่าเพิ่นเห็นรถเฮ้ย คือมันคือรถเจ้าของแท้น้อเพิ่นว่า พอบัดเปิดประตูรถออกไปเบิ่ง เห็นเป็นเจ้าของนอนตายอยู่หั่นเพิ่นว่าเอ้า อ้ายนอนตายในรถ แล้วอ้ายยืนอยู่นี่แล้วอ้ายเป็นไผ เอ้ากูตายแต่น้ำเหิงแล้วเพิ่นว่าจังซี่นะ เพิ่นก็บ่ฮู้โตเจ้าของเพราะเพิ่นโอ้ยบัดนี้ฮู้ว่าเจ้าของนอนตายบัดนี้เทิงฮ้องเทิงไห้ เพิ่นก็เลย อัน นอนไอ้หยังล่ะเขาเอิ้นนอนนอนไหล เพิ่นก็ได้ยินเสียงเมียเพิ่นได้ยินเสียงสะอื้น เมียเพิ่นก็เลยปลุกเพิ่นเลยตื่น เพิ่นก็เลยถามเจ้าเป็นหยังล่ะว่าซั่น โอ้ยข่อยฝันบ่ดีเพิ่นว่า ฝันบ่ดีแนวใด ฝันบ่ดีติเพิ่นว่าฝันว่าเจ้าของนอนตายในรถ เพราะบัดนี้เมียเราก็ว่า นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าฝันดีว่าซั่น ฝันหลายมันสิกลายเป็นดีเผลอๆเจ้าสิมีโชคได้ว่าซั่น เมียเพิ่นว่า อีหลีบ่เฒ่าเพิ่นว่า แม่นติว่าซั่น เพิ่นก็เออคันมันสิเป็นเรื่องดีก็ให้มันดีไปเพิ่นว่าซี่นะ บัดนี้เพิ่นก็เลยมาเว้าสู่บ่าวหนองฟังบัดนี้เพิ่นก็เลยไปหาซื้อลอตเตอรี่ บ่าวหนองก็เลยถามว่าอ้ายซื้อลอตเตอรี่ตัวใด เพิ่นว่าก็ซื้อตัวเก่านี่ล่ะ เพิ่นว่าเลขทะเบียนรถเพิ่นเจ็ดศูนย์เก้า อายุอ้ายเพิ่นสี่สิบเก้าปี เพิ่นก็ซื้ออายุ ซื้อลอตเตอรี่น่ะอายุเพิ่นสี่เก้า ห้าเก้า แล้วก็เจ็ดเก้าศูนย์เก้า เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้ เพิ่นว่าก็ลองพิจารณาเอาเด้อบ่าวน้องเอ้ยว่าซั่น จักสิถือบ่ถือจักสิแม่นบ่แม่นอันนี้ก็บ่ฮู้ละแต่ว่า อ้ายว่าอ้ายถือว่าอ้าย เมียอ้ายว่าฝันหลายกลายเป็นดีเพิ่นว่า ก็ลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่งครับเรื่องงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกแปดอ้ายเคนคนฝันแม่นครับงวดที่แล้วก็ฝันว่า เมียคลอดลูกใส่รถ ก็ถือศูนย์เก้า บ่แน่เด้ อาจสิถือ ศูนย์ห้าก็ได้ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดก็ได้หรือสิหรือสิออกศูนย์เก้า ข้างบนก็ได้ มันก็เป็นไปได้เบิด เอ้ยศูนย์เก้าข้างล่างก็อาจสิเป็นไปได้ก็คือกัน อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิด เพราะว่างวดว่าหันนั้นศูนย์เก้ามันขึ้นบนเนาะมันสามศูนย์เก้าแล้วก็ว่าเกิดเป็นแตกสามโตคนตัวถ้าออกหาศูนย์เก้ามาโอ้ย หลับเต็มๆเบาน้องเอ้ยว่าซั่นแต่ศูนย์เก้านี่ก็ได้เต็มอยู่ดอกว่าซั่น อ่ะก็ดีใจนะอายุอ้ายเพิ่นสี่สิบเก้าปีนะครับ อายุสี่สิบเก้าปี ไปสิเอาศูนย์ใส่ก็ได้ เลขทะเบียนเพิ่นหาศูนย์เก้าเพิ่นจะเอาบวกใส่ครับ เลขอายุเพิ่นก็ได้ศูนย์สี่เก้าก็ได้ ได้เบิดครับ ศูนย์สี่เก้าก็ได้ อ่ะอย่างไรก็ลองเบิ่งครับเรื่องงวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกแปดครับผมอ้ายเคนคนฝันแม่นครับ อ้ายเคนคนฝันแม่น งวดที่แล้วโอ้ยคลิปก่อนพี่สมเนาะ พี่สมฝันว่า อัน ตะไคร่มาบอกเลขเพิ่นไปจุดธูปเพิ่นได้สามหนึ่งเก้างวดนะเพิ่นก็ถือเพื่อนบ้านเนาะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เพิ่นว่าเดี๋ยวงวดนี้ถ้าเพิ่นฝันอีกหรือจังใดเดี๋ยวเพิ่นจะมาบอกสู่ฟัง คอยติดตามเนาะครับเนาะ จังได๋งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนครับ เห็นอัดคลิปนำนี่ครับ อันนี้น้องมีตังครับ นี่น้องมีตังนี่ กำลังรอเลย กำลังไงเป็นบ่าวเลยนี่นี่จ้ะผู้ อ้วนตุปูเลย อ้วนแฮะสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยลูก สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเร็วสวัสดี พี่พี่แม่แม่ป้าป้าลุงลุงหน่อยเร็ว นี่เอาเดี๋ยวสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนนี่ นี่นี่เห็นว่า คนติดแมว <laughs> อาจจะได้ก็ขอให้ทุกคน จงโชคดีครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกแปดมีโชคไปกับไอ้เคนเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ เจ็ดห้าศูนย์เก้านี่คือทะเบียนรถเพิ่นครับอายุเพิ่นสี่สิบเก้าปีฝันว่าเจ้าของนอนตายในรถน้ำหนองน้ำเหลืองไหลเต็มรถเลยว่าซั่น อาจจะถึงรางวัลใหญ่ก็ได้ อ้ายเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อเพิ่นสั่งลอตเตอรี่ไว้ก็คือ สี่เก้า ศูนย์เก้า ศูนย์ห้า แล้วก็ศูนย์เจ็ดแล้วก็เจ็ดเก้า อ้ายเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้ เพิ่นว่ามารับโชคไปนำกันอีกคือกันบ่าวหน่องแต่ว่าข้างนอกซื้อบ่ซื้อเหมือนเดิมว่าซั่น บ่าวหน่องก็เลยโอ้ยอย่าอัดอย่าอัดหนักเลยเด้อว่าซั่นถือก็ให้ถือหลายๆไปเลยบ่าวหน่องคันบ่ถือก็เสียหลายเพิ่นว่าจังซี่ล่ะ ก็บ่เป็นหยัง สู้กันไปต่อเพิ่นว่า <laughs> คนมันมักว่าซั่นมักคือกันล่ะบ่าวหน่องก็มักคือกันล่ะอีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดดอกอ้ายเนาะว่าซั่น ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะส่วนตัวเลขสิมักหรือบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนครับงวดนี้ มารับโชคไปนำกันมีกินมีใช้ไม่ขาดมือได้จับเงินหมื่นได้จับเงินแสนได้จับเงินล้านไปนำกันครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ